สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีเมษในช่วงนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่ข่าวดีค่ะ อาจจะมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ รวมถึงข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ตำแหน่งของเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างโอกาสนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ หรือแม้แต่กลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ก็เข้ามานำในเรื่องของข่าวดีให้นะคะ ส่วนเรื่องของลูกเนี่ยก็นำโชคกับเรื่องของการเงินมาให้ค่ะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องสร้างผลงานให้มากหรือเข้าหาให้เยอะนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้กับสนับสนุนกับเรื่องงานสำหรับคนที่เกิดราศีเมษอยู่แล้ว ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะอาจจะเข้ามาบ่นนะกับเรื่องของการเงินบ้างในช่วงนี้ แต่ก็เป็นเรื่องของการบ่นนะที่หวังดีนะคะฉะนั้นถือว่าก็ยังเป็นตำแหน่งนะคะที่นะคะยังนะคะเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีเมษอยู่นะคะ การทำงานในช่วงนี้นะคะถือว่างานนี่ขึ้น2ใบ งานก็อาจจะค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่7ไม้เนี่ยต้องเป็นเดือนที่เราต้องเข้าหางาน เข้าหาลูกค้าเข้าหาผู้ใหญ่ค่ะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่10ไม้นะ การทำงานหรือความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้นะคะในเรื่องของการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานนะคะ เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีเมษ มันจะมีทั้งเรื่องของงานที่เราต้องเข้าไปเสนอนะ หรือว่าเข้าไปประมูลหรือเข้าไปแข่งขัน หรือเข้าไปขอกับผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็จะเป็นเดือนที่อาจจะมีงานที่เรามีได้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ามันมีปัญหาที่ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงนะ ซึ่งคนที่เกิดราศีเมษนี่ต้องกลับไปดูแลด้วยนะ ฉะนั้นในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะ มันจะเป็นปลายเดือนที่ค่อนข้างแบบมีปัญหาหนักกับเรื่องของการทำงาน แล้วก็ความรับผิดชอบที่มันเข้ามามากๆเนี่ย มันจะค่อนข้างควบคุมค่อนข้างยากนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ ฉะนั้นอยากจะให้ระวังปัญหากับเรื่องงานในช่วงปลายเดือนนะ คืองานที่เราไปหามาได้ใหม่เนี่ยเป็นงานที่ดีอยู่แล้วแต่งานที่เราได้มาแล้วเราก็ต้องทำให้เสร็จใช่ไหม แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาหรือเราต้องกลับไปแก้หรือต้องกลับไปดูแลเนี่ยนะคะ เราก็ต้องกลับไปดูแลนะ ให้มันเกิดความละเอียดรอบคอบนะคะ มันจะได้ส่งผลดีนะคะ กับเรื่องของการทำงานระยะยาวนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินที่สวยอยู่แล้วนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่3เหรียญเนี่ยนะคะ ก็เป็นการเงินที่มีรายได้ประจำ การค้าการขายเกิดสภาพคล่องนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีถูกเลื่อนขั้น หรือว่าถูกขึ้นเงินเดือนนะคะส่วนอิทธิพลของไพ่ราชาเหรียญนี่คือไพ่เศรษฐีนะคะ ก็ถือว่าดวงเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามาหมุนเวียนในช่วงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเรื่องลูกเรื่องบริวาร หรือกลุ่มลูกค้า หรือแม้แต่เรื่องของเพื่อนนะคะก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสกับเรื่องของการเงินดีๆสำหรับคนที่เกิดราศีเมษด้วยแต่สิ่งที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างก็คือตำแหน่งของตัวบ้านตำแหน่งของตัวร้านค่ะแล้วก็ในช่วงปลายเดือนนะคะอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือการขยายการลงทุนหรือการปรับปรุงงานเนี่ยนะคะซึ่งทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสุขภาพร่างกายด้วยนะคะฉันอาจจะต้องแบบควบคุมเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายในช่วงปลายเดือนนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดนะคะจริงๆนะคะมีอิทธิพลของไพ่ความรักดีๆนะคะหรือว่ามีอิทธิพลของไพ่ที่มีคนเข้ามานะคะพัวพันกับเรื่องของความรักอยู่แล้วแต่ไพ่คนโสดขึ้นค่อนข้างมากนะไม่จะเป็นไพ่ดวงดาวไพ่สี่ถ้วยไพ่8ถ้วยนี่คือไพ่คนโสดนะฉันก็ถือว่าคนโสดนี่อาจจะมีคนเข้ามาค่ะอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะอาจจะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้แต่ความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีไพ่คนโสดแต่ว่าคนโสดนี่จะไม่ได้มองในเรื่องของความสัมพันธ์ระยะสั้นอยากจะหาใครสักคนหนึ่งนะคะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตละนะคะเข้ามาแบ่งเบาภาระนะคะเข้ามานะคะเป็นคู่นะคะหรือว่าช่วยทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของความรักเนี่ยถูกเติมเต็มไงฉันก็เลยมองว่าคนโสดไม่ได้มองในเรื่องของความสัมพันธ์ระยะสั้นอาจอยากจะคบใครที่เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวๆแล้วก็คบจริงจังละในช่วงนี้นะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเราก็ต้องค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆถ้ากรณีกลับกันคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะเป็นคนที่ดีไหมจริงๆเขามีศักยภาพกับเรื่องของการทำงานเขาเป็นคนขยันแล้วเขาก็เป็นคนหารายได้ได้เก่งนะคะเพียงแต่ว่ายังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือนะคะแล้วก็ยังเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่เข้ามานะเขาอาจจะมีในเรื่องของการคบใครมาก่อนเราไหมนะคะและเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ขาดกันเลยนะคะแล้วก็มาเจอเราพอดีประมาณนี้เราก็อาจจะต้องให้เวลานะคะกับเรื่องของการพัฒนากันนิดนึงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่ต้องระวังปัญหาด้านการเงินค่ะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหึงหวงกันในช่วงนี้นะต่างคนต่างทำงานนะคะต่างคนต่างแบบ เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งอะนะคะฉันก็เป็นคนที่แบกรับภาระมากนะต่างคนต่างก็มีความคิดแบบนี้นะคะก็เลยไม่ค่อยที่จะยอมลงให้กันเท่าที่ควรนะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆต้องปรับกันค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะแล้วก็ ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดี นะอาการพักผ่อนน้อยนะคะเป็นกรดไหลย้อนนะ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างกระดูกค่ะอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดท้ายทอยรวมถึงปวดหลังด้วยนะหัวใจความดันนะคะ มันเป็นปัญหาการเจ็บป่วยนะหรืออุบัติเหตุมาจากการทำงานหรือการยกของหนักนะอันนี้เราก็ไประวังนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ โอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงเรื่องของข่าวดีข่าวทางไกล หรือเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ จะนำข่าวดีหรือความสำเร็จมาให้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดี ถ้ากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังยื่นเรื่องขอกู้เงินอยู่ ก็จะมีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักต่างวัย แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่สดใสนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะลูกนะ กำลังรอข่าวดีนะเรื่องอะไรก็จะมีข่าวดีนะคะ แล้วก็รวมถึงอาจจะมีเรื่องของลูกเนี่ยนะคะได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางในช่วงนี้ด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์นะคะ เดือนนี้นะคะการทำงานต่างๆ ต้องพยายามกระตุ้นหน่อยนึงนะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากเคลื่อนไหวอะไรนะกับเรื่องของการทำงานเท่าที่ควรค่ะนะจะเป็นคนที่อยู่นิ่งๆนะงานที่เราทำก็ไม่ใช่งานที่เราชอบหรอก แต่เรายังไม่พร้อมที่จะเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีความแบบกระตือรือร้นกับเรื่องงานเท่าที่ควรนะคะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องแบบกระตือรือร้นหรือสร้างผลงาน หรือต้องมองหางานที่เหมาะกับตัวเองแล้วงานที่มันมีความก้าวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เดือนนี้ห้ามขี้บ่นนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ประหยัด เป็นคนที่มัธยัสถ์นะคะ เป็นคนขี้เหนียวอะนะคะ ฉะนั้นก็มองว่าในเรื่องของการเงินต่างๆ ยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่านะคะ เวลาเราไปไหนกับใครเนี่ยนะคะ บางทีเรื่องของการแชร์กันออกเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะแบบไปกินฟรีอย่างเดียวอะนะคะ มันก็อาจจะทำให้ดูเหมือนกับจะไม่มีใครคบ แล้วก็อาจจะมีคนมองว่าเราเป็นคนที่ขี้เหนียวเกินไป ประหยัดเกินไปไหมอะไรประมาณนี้ เรื่องบางเรื่องควรที่จะประหยัด แต่เรื่องบางเรื่องที่สมควรที่จะต้องจ่ายนะคะ มันก็อาจจะจำเป็นด้วย แต่มองก็ว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้คุณค่าของการใช้จ่ายเงิน แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บเงินนะคะ เป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นก็ไม่ค่อยออกไปไหนหรอกนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดก็ไม่ค่อยเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับค่ะ สุขภาพร่างกายก็ช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารเด่นกับเรื่องของงานค่ะ เดือนนี้ควรที่จะนะคะเข้าหางานหรือเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากหน่อย ถ้าว่างงานให้ไปสมัครงานเลยนะ จะสมัครงานได้ง่าย รวมถึงนะคะ เรื่องของการเข้าไปแข่งขันหรือการประมูลงานค่ะ จะมีความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานค่ะ หรือพบรักต่างวัย หรือผู้ใหญ่แนะนำความสัมพันธ์มาให้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ยังเหนื่อยกับเรื่องงานอยู่ อาจจะต้องลงไปดูแลหรือควบคุมกับเรื่องของการทำงานด้วยตัวเอง หรืออาจจะถูกเรียกไปพูดคุยนะคะ กับเรื่องของการทำงานค่อนข้างมาก เป็นเดือนที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราถูกกดดันนะคะ แต่ถือว่ายังไงก็เป็นเดือนที่ดีนะคะ อาจจะต้องแสดงศักยภาพของตัวเองให้มากหน่อยนะคะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยนะคะเพิ่งบรรจุงาน หรืออาจจะถูกเรียกไปบรรจุงานก็ได้ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นโอกาสที่ดี ยังบ่งบอกเรื่องของการเริ่มต้นอยู่ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาค่ะ แต่เดือนนี้ยังต้องควบคุมนะคะ เพราะยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ความรักต้องปรับหรือต้องเติมความหวานกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะคะกับเรื่องของการทำงานค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยค่ะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะ แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ถ้าลงทุนร่วมกันเนี่ยถือว่าลงทุนได้นะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะ ต้องเติมความหวานกันให้เยอะค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ เดือนนี้การทำงานนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสปรับเปลี่ยนงาน หรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่ง หรือแม้แต่เรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของช่วงเวลาการทำงานนะคะ อาจจะเกิดขึ้นอาจจะทำงานแบบช่วงค่ำมากขึ้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ในช่วงนี้ค่ะ แต่ถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาสนับสนุนกันนะ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการมองหาช่องทางเรื่องของรายได้เพิ่มอะค่ะ ซึ่งถือว่าเกิดโอกาสนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ จริงๆเป็นไพ่คนโสดนะคะ แต่ถือว่ามีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือได้พบผู้อุปถัมภ์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ มองว่าความสัมพันธ์รักต้องปรับกันนะ แล้วก็ต้องเติมความหวานกันให้มากๆหน่อย โดยเฉพาะถ้าคุณภรรยาอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ต้องดูแลใส่ใจให้เยอะค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์เดือนนี้นะคะ จะมีปัญหากับเรื่องงานค่อนข้างมาก ความรับผิดชอบนะคะ หรืองานค้างค้าคาคาเก่าๆเนี่ยมาโยนให้คนวันเสาร์หมดเลยนะ ทำงานไม่เสร็จ ทำงานไม่ทันนะ งานมันเกินความรับผิดชอบจริงๆ หรือทำไม่ไหวอะนะโดยเฉพาะในเรื่องของการขยายการลงทุนต้องระวังค่ะ อย่าขยายการลงทุนที่มากจนเกินไป ไม่งั้นอาจจะเกิดผลเสียได้นะคะ ฉะนั้นงานหนักงานเหนื่อยความรับผิดชอบแย่เลยนะคะ เราก็ต้องแบบเตรียมความพร้อมด้วยนะคะ แล้วก็ต้องทำงานให้เสร็จสิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ห้ามทะเลาะวิวาทค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายยังเยอะ ภาระยังเยอะนะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้ควบคุมนะคะ คือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังโยกย้ายด้วย คือโยกย้ายบ้าน หรือกำลังปรับปรุงบ้านด้วยนะคะ หรือเรื่องของการลงทุน เรื่องของการ ลงทุนต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดกำไร มันเป็นการลงทุนไปก่อนนะคะ แล้วไปเก็บเกี่ยวในอนาคตเนี่ยนะ มันก็เลยยังไม่เห็นในเรื่องของกำไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่รีบในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะ ก็ไม่ควรนะที่จะมีการลงทุนในเรื่องของการเงินมากๆในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนั้นเสีย เดี๋ยวอันนี้เสียแหละ แล้วก็สุขภาพด้วย ค่าใช้จ่ายก็มีแต่หนทางออกอย่างเดียวอะนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ เพราะเป็นคนมีภาระเยอะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันค่ะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะ เรื่องของการปวดกระดูกหรืออุบัติเหตุจากการทำงาน แล้วก็หัวใจความดันค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันพฤหัสบดี วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์แล้วก็วันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่สุขก็บอกระวังนะ จะมีปัญหาความขัดแย้งกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่แหละ จะเข้ามาดับโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ฉะนั้นต้องระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรีนิดนึง แล้วก็เรื่องของนิสัยของเราด้วยนะ อาจจะเป็นการบ่งบอกเรื่องของอุปนิสัยด้วย ก็พยายามอย่ามีอารมณ์รุนแรงในช่วงนี้ หลีกเลี่ยงเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็พยายามอย่าไปควบคุมนะคะ หรือใช้อำนาจเกินขอบเขต ไม่งั้นมันจะเกิดผลเสียนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขก็ยังแบบเตือนๆอยู่ว่าเนี่ยมันยังมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงินที่มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่ได้คาดคิดนะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การถูกปฏิเสธในเรื่องของการชำระในเรื่องของการเงินต่างๆนะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้จะเริ่มเลยนะ แต่หยุดละนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะยังไม่ได้เริ่มนะ แต่ว่าถูกปฏิเสธแล้วอ่ะนะ ฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนเลยค่ะ เพราะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่คุ้มค่า ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยมันเป็นคู่ที่อยู่กันด้วยเรื่องของการเงินนะ เรื่องผลประโยชน์นะ เรื่องของความหวาน เรื่องของความรักกันนี่ไม่ค่อยมีนะ นี่ต้องไปปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูก เรื่องของความเครียดนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกข้อมือนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ